สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮานอย VIP นะครับผม ประจำวันอังคารที่ 31 ครับ เมื่อวานฮานอย VIP ซีมองเท่งนะครับ เมื่อวานก่อน เมื่อวันอาทิตย์ อุตส่าห์เด้งทั้ง 4 ทั้ง 2 เจ็บใจเจ็บใจมาก แก้มือวันนี้แล้วกันครับ เมื่อวานออกเบิ้ลนะครับ เมื่อวาน 07266 ครับ 6 น่าจะยังอยู่ครับ 6 น่าจะยังอยู่ ก็ชอบ ถ้าชอบตามนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ ถ้ามีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับฮานอย VIP เมื่อวาน 07266 ในสุด 6 ครับ ลอง 2 ครับ ชอบ 6 เล่น 6 ชอบ 2 เล่น 2 นะครับ 16 26 16 26 ยังไม่ทันโมงเช้าเลยแดดเปรี้ยง 16 26 36 16 26 36 แล้วก็ 76 ครับ 96 2772 ครับร้อยมา2ครับ 216 226 266 236 276 296 227 277 นะครับสำหรับฮานอย VIP วันนี้จะเป็นเช่นไรก็รุ้นกันตอน 1 ทุ่มครึ่งครับ ตามอะไรไหมตามอะไรไหม6ผมขอดูแป๊บนึงครับ ขอดูเบิ้ลล่างแล้วเขาตามอะไร เขาไม่เบิ้ลล่างมันมาสักพักแล้วนะ โอ้โห ไม่เบิ้ลล่างมายาวนานมากสำหรับฮานอย VIP เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงครับ 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 รอบไม่เบิ้ลล่างเพิ่งจะเบิ้ลมานะครับ โอเคครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ ผมรับทราบกันทั่วหน้าครับ